กราบสบายดีพี่น้องปองไปหมดทุกคนทุกคน นี่ก็มาอยู่กับ นี่ก็มายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นิวคนเก่าคนเดิมพี่น้อง นี่ก็
ก็บอกว่า
ให้หมูเฮ็ดกินพี่น้องนี่ก็สิมากินต้มยำ ปลานิลพี่น้องในห้องคือเก่าเนาะเออนี่พี่น้อง นี่คือเชฟ เชฟนารอ บอกต่อ เชฟตี
เป็นของ
นี่ก็ซิมี น้องนี่นักกีตาร์มือมะนักกีตาร์แบบสุดหล่อ โสดมั้ยนี่ มึงถามโสดบ่นะโสดบ่เชฟ โสดบ่
โสด
โสดจังเปอร์เซ็นต์
โสดร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องผู้ใดฮักมักทักก็ทักมาเด้อพี่น้องเด้อ
โสดร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้อง ชื่อเฟซจะได้ก็
ชื่อเฟซ บ่าวบกทักเออบ่แม่นบ่าวเต้ย
เบา เบาเตยพี่น้องชื่อเฟซกับโคดาร่าเลยพี่น้องเบาเตย เบาเตยอินดี้อันนี้ก็เป็นเชฟพี่น้องเบิ่งนี่มาพี่ดิ โมนี่
คือบ่เห็นว่าข้อยกินได้
นี่เป็นเชฟที่มาสัมภาษณ์พี่น้องว่าได้มานั่งไง ได้เชฟนี่ยังโสดบ่
เอาสบายดี โสดโสดโสด
โสด
โสดบ่มีเมีย
เราผู้สาวมากนี่ติดต่อทางไหน
ติดต่อทาง เบอร์โทรเนาะพี่น้อง
เบอร์โทร
จำบ่ได้เลยเว้ย
จ้า
เอาติดต่อทางเฟซแล้วกันเนาะ
อืมชื่อเฟซอะไรก็เอาอ่ะ
ซื้อเฟซบ่ เฟซจำบ่ได้
มันจะมันจะมากินยังมันนี่
สิมาต้มยำปลาทูพี่น้อง
มันใช่ปลาทูมันใช่แม่นปลาทูแม่นบ่ปลานิล
ต้มยำปลานิลพี่น้อง
เดี๋ยวนี้นะ
แล้วนี่แซ่บมากเลยพี่น้อง
อ๋อพี่น้องเห็บแสบปุ๊ตัวใหญ่นึง
อ๋อ
นี่เก็บฝีมือเซฟตีคิดว่าสิแซ่บบ่คิดว่า
คิดว่าเรียกเรียกสอบเทิงพี่น้อง
อ่า
ก็มีกับเขาเนาะ
อันนี้ที่สิบเก้าบ่ ที่สิบเก้าบ่
สีเก่าพี่น้อง ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้สนใจติดต่อเลย
ชีเก่าก็มีหัวใจด้วยพี่น้อง
ติดตามเห็นบ่สม
มีทางแบบนักห้องจากผู้เฮ็ดกินพี่น้องถึงมื้อนี้เฮาก็เป็นแบบผู้ชิมพี่น้องเออสิแซ่บบ่แซ่บเป็นแบบ
สีเก่าไม่เข้าใจพี่น้อง
เสียนะพี่น้องผู้เฮ็ดกินก็หน้าแบบคือว่าใส่ยิงลิงด้วย
หน้าคือว่าขาว
บ่กล้าไปเดท
เบิ่ง ใส่ครีมอยู่ขนาดรอนี่ ครีมนี่บ่
บุญพลาบ่
ฮะใส่ครีมนี่ใส่ครีมนี่บ่
นี่พี่น้อง ไม่ได้เทียงนาขาวใส่ใส่นี่เนาะแต่ว่า
นี่พี่น้องหน้าขาว ครีม ออร่า
ครีม ครีม ยังบูแหละใส่หมดพี่น้อง
ใส่ดีใจคักบ่
เออใส่ดีนาขาวใส่
หน้าขาวพี่น้องเบิ่งนี่
สนใจก็สามารถสั่งได้แล้วนำเบาไล่พี่น้อง
เนาะ กับกับคนเดิมเนาะเพิ่มเติมคือ
อ่ะ
นี่พี่น้องครีม
แล้วห้องมีเนาะ
ใครสนใจก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยพี่น้องเดี๋ยวสิทักไป
บ่ได้
มาพี่น้องวันนี้จะพาพี่น้องมาฟังเพลงม่วนๆนำกันจะก่อนช่องก่อน
บ่กล้าปีนกล้า
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ผา ย่านตกลงมาตายย่านเจ้าอยากอายคน
กระจายเลยเนาะ
แล้วกูอยากเอาตัวถอนทุกข์อ่ะ บ่กล้าปีนแดนดอกฟ้า
อืมพี่น้อง เป็นมือกีตาร์เฮา มีทั้งนักกีตาร์มีทั้งนักนักเฮ็ดกินพร้อมเด้มันมีแบบซองตำ
บุญพันลา บ่ส
หลาย
ตำแหน่ง
ม
เป็นหัวหน้าใหญ่เนาะก็ต้อง
อืม
ก็ต้องเฮ็ดให้เขากินแล้วเป็น
เออ นี่ก็มีเมนู ต้มยำปลานิลพี่น้องเบิ่งกันว่าหมูสิเฮ็ดแซ่บบ่หรือบ่แซ่บแต่ว่าแซ่บนี่หาติพี่น้องเฮาหายแล้วเด้
อืม
ปาดพี่น้องยังอยู่ห้องคือเก่าเลยคือเก่าคนเดิม
ก็บอกว่าบุญ
เพิ่มเติมคือห้องหกขนาด
เห็นบ่
พี่น้องวันนี้สิฝาก ผลงานเพลงหนึ่งผลงาน ท่านทุกท่านรับชมได้ในขณะนี้ ซึ่งเราจะจะถ่ายทอดสด ในช่อง
นิว
นิวนะครับพี่น้องวันนี้เราจะมาร้องเพลงเพลงยังไปไหนฮะ
บ่สมพี่น้อง
เออผสมเจ้าเดี๋ยวพี่น้องเด้อเออทีมงานกับบรอพอกับบรวย
ไปสิ
สีเกาก็มีหัวใจ
อ่าไปเราด้วย
อืม อืม ส่วนนี้ก็ชื่อว่านวดก็ชื่อว่ายาวพี่น้อง ชื่อว่าโค้งเลยนะ
ไปที่ผมเข้าเด้อ
อืมแล้วกี่เท้าได้กี่ดอกเออก็เท้าขึ้นเท้าขึ้นนะเบ้อ ตรงโมนี่ก็มีเมียพี่น้องนี่เออยังโสดมีเมีย ลืมมาโสด ถ้า ถ้าน้องยิงมาเบิ่งถ้าน้องยิงมาครับเบิ่งคลิปนี้ที่ว่าว่ายังโสดเด้อคนนี้
จีบได้นะพี่น้อง
อืมจีบได้ได้นี่ นักกีตาร์มือ
เขาติดตา
นักกีตาร์นารอ คนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมมันก็มีมาห้องเพลงพี่น้องเออ ทีนี้ก็พบกับเซฟตีพัทยา มหานคร มาเฮ็ดต้มยำ ปลาเล่นพี่น้องเบิ่งนี่ต้มยำนะ ปลา อยากสิเว้า
เปิดพี่น้อง
ความแซ่บ
เคยบ่
ดูพี่น้องเรียบร้อยสุกแล้วนี่ ต้มยำ ปลานิลเบิ่งผม ปลานี่ก็แบบเสริมหน้าผู้เฮ็ดพี่น้อง <coughs> รอเลยนี่คนเฮ็ดกัน ชิมดู
สุดยอดเลยพี่น้อง
แซ่บ
อะไรว่าแซ่บแซ่บแซ่บไปก่อน
เป็นไง
ขาดยัง ขาดความสุข
เรียบร้อยพี่น้องเบิ้ง
มองมองหน่อย
นี่เด้อผู้บ่าวเฮ็ดกินเป็นใครอยากสนใจก็ทักมาได้พี่น้องนี่
อืมจะวาสนาไปเลยเนาะ
อืมพัฒนาเลยเด้ที่ได้หมู่เฮานี่เฮ็ดกินก็เป็น
เออ
รอก็รอ
วาสนาไปดิ
โอ้ห้าหกพร้อม
สีเก่าเลยพี่น้อง
สี่เก้า <coughs> ว่านำเฮียเลยบ่
เอายัง เสร็จ
เนาะนี่ก็ เรียบร้อยแล้วยำปลานิล
ทำอย่างเสร็จอย่างเดียว
อยู่ในห้องพี่น้องสามคนคือเก่า
เดี๋ยวสิเลือกก่อนนะต้มหน่อยมาไว้พี่เอาบอกกับต้มหน่อย
เอา
เอามาไว้พี่เลย
มามา
เรียงใหญ่เนาะเออเอาไว้นี่บอกว่า
เจอกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ แต่ใครมักก็อย่าลืมกดกดแชร์กดไลค์
กดไลค์กดแชร์
อืมกดไลค์กดแชร์
เออ
กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไป ไปอยากได้แบบผู้บ่าวรอๆกับพี่นี่ นี่แหละนี่ ทักมาถามได้เด้อนี่โสดสนิทสกิดติดรถ บ๊ายบายไหมบ๊ายบายกล้องไหมนะ อืม นี่ก็แม่นี่พี่น้องนี่นี่ก็รอนี่บายกล้องไหม
สวัสดีพี่น้องมันจะเข้าสู่ช่อง
น้องนี่